มาตอบคำถามน้องอโลนนะคะ น้องถามว่าแล้ว Skinoren ล่ะคะ สามารถใช้ทาตอนไหนได้บ้างคะ ช่วยแนะนำได้ไหมคะ Skinoren นะคะ ชื่อสำคัญทางยาก็ azelaic acid นะ จริงๆในต่างประเทศนะคะ จะอยู่ในสูตรของเครื่องสำอางหลายๆตัวเลย ทีนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ายารักษาอะไรได้บ้าง จากคุณหมอคนแรกนะ คุณหมอไอเดลนะ อยู่ที่ลอนดอนนะคะ จะเห็นได้ว่าคลิปนี้มีคนดูตั้งล้านกว่าคนนะล้านสองว่าถ้าใครที่มีผิวแบบนี้นะ ใช้ azelaic acid แล้วก็จะดีขึ้นคำถามคือแล้วทำไมมันถึงรักษาได้ล่ะ ไปฟังคุณหมอบอกกันค่ะ
So azelaic acid is a really important ingredient in the management of inflammatory skin conditions, rosacea, acne. It has anti-inflammatory and antibacterial properties.
คุณหมอซาร่าค่ะบอกไว้ว่าด้วยความที่ยานะมันรักษาทั้งสิวแล้วก็ rosacea ได้ เนื่องจากยาค่ะมีฤทธิ์ anti inflammatory ก็คือต้านการอักเสบแล้วก็ anti bacteria ก็คือต้านเชื้อนั่นเอง ต่อไปเป็นคุณหมอมาร์กนะคะ คุณหมอมาร์ก ดรมาร์กนะ ก็เป็นคุณหมอ skin คุณหมอผิวหนังเหมือนกัน
I've actually grown to love azelaic acid, and I prescribe it for a ton of my patients, and here's why. First, it works for a number of different skin conditions like acne, rosacea, perioral dermatitis, and hyperpigmentation.
คุณหมอใช้คำว่า grow to love เลยนะ ก็คือรักยานี้มากๆเลย แล้วก็สั่งจ่ายยาเนี้ยให้คนไข้ของคุณหมอประจำเลย เพราะมันแก้ปัญหาได้หลายอย่างทั้งเรื่องสิว ทั้งเรื่องผื่น rosacea แล้วก็เรื่อง hyperpigment พวกฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปคุณหมอชาค่ะ ก็เป็นคุณหมอผิวหนังอีกคนนะ ที่ออกมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะ คุณหมอบอกเลยว่าใช้ azelaic acid ยังไงให้เหมือนที่คุณหมอ skin ใช้กับตัวเอง
How to use azelaic acid like a dermatologist. Reduces blemishes, improves brown spots, and calms redness-prone skin.
คุณหมอบอกเลยนะว่ามันช่วยลดสิว ลดจุดด่างดำ แล้วก็ช่วยให้พวกรอยแดงอะค่ะมันหายไปได้ดีขึ้น วิธีการใช้สำหรับมือใหม่นะ คุณหมอแนะนำว่า
Always recommend starting using it at night. It can increase your sensitivity to the sun, so always use with S P F. That's how you can start using azelaic acid, and you can increase it to twice a day in your routine if your skin tolerates.
ให้เริ่มทาแค่ตอนกลางคืนวันละครั้งก่อน พอหน้าทนได้ tolerate แล้วก็คือค่อยเพิ่มเป็นเช้าเย็นได้ค่ะ แต่เท่าที่เป้สังเกตเห็นนะคะ ทั้งที่หมอใช้กับตัวเองแล้วก็ใช้กับคนไข้อะคุณหมอใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง
Higher strengths are available by prescription. Strengths up to ten percent are available in over-the-counter products.
And this one from Paula's Choice also has tons of soothing ingredients. It's gentle enough to be used once or twice a day.
ดังนั้นนะในยาที่เรามีมันเป็นขนาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางที่ดีที่สุดให้เริ่มใช้แต่น้อยนะ แล้วก็ใช้แค่กลางคืนก่อนค่ะ หลังจากหน้าเริ่มทนได้ค่อยเพิ่มเป็นเช้าเย็นแล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นค่ะ